ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เมื่อวานนี้องค์กรกิเดียนก็ได้นำพระคัมภีร์มาแจกให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก็เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะได้รับแล้วนะคะและก็ที่พิเศษก็คือว่าพระคัมภีร์ที่แจกให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะตามโรงพยาบาลต่างๆจะเป็นเล่มสีขาวนะคะอันไม่ใช่เล่มอย่างนี้คือเป็นประชาชนทั่วไปเพราะฉะนั้นท่านจะเป็นบุคคลที่พิเศษนะคะ ที่องค์กรกิเดียนเนี่ยให้เกียรติกับท่านมากเลยนี้ข้าพเจ้าเองก็อยากจะถือโอกาสนี้ที่เล่าความเป็นมาเพื่อท่านจะได้เห็นว่าพระคัมภีร์ที่แจกไปนั้นมีคุณค่าอย่างไรบ้างนะคะ จอห์นนิโคลสันเนี่ยเป็นพนักงานขายนะคะเขาต้องเดินทางอยู่เสมอเลย วันหนึ่งเขาก็ไปพักอยู่ที่โรงแรมในเมืองแห่งหนึ่งที่รัฐวิสคอนซินแล้วก็ปรากฏว่าห้องพักเนี่ยเต็มมาก เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าคุณแชร์ห้องกับอีกคนหนึ่งได้ไหมเพราะว่าห้องมันเต็มเขาบอกไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นจอห์นนิโคลสันก็เลยไปพักกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแซมมิวฮิลนะคะแล้วเขาก็แซมมิวฮิลก็เป็นพนักงานขายเหมือนกันมันทั้งสองคนก็นอนพักอยู่ในห้องเดียวกัน ก่อนนอนเนี่ยจอห์นก็เลยบอกกับแซมแซมฮิลก็เลยบอกเขาบอกว่าผมขออนุญาตที่จะอ่านพระคัมภีร์ก่อนนอนนะเพราะว่าผมทำอย่างนี้มาเป็นเวลา ทุกคืนเลยแซมก็เลยบอกว่างั้นคุณกรุณาอ่านเสียงดังๆได้ไหมเพราะว่าผมก็เป็นคริสเตียนเหมือนกันนะหลังจากที่อ่านพระคัมภีร์จบแล้วสองคนก็คุยกันถึงเรื่องว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีที่จะทำให้ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าและก็พระคัมภีร์เนี่ยสามารถเผยแพร่ออกไปให้ให้กว้างไกลมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหนึ่งแปดเก้าเก้านะคะทั้งสองคนก็เลยเชิญนักธุรกิจคริสเตียนบอกว่าให้นักธุรกิจคริสเตียนมาเจอกันที่สมาคม วาย เอ็ม ซี เอ ที่รัฐวิสคอนซินแต่ปรากฏว่าไม่มีนักธุรกิจมาเลยมีจอห์นนิโคลสันมีแซมฮิลแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือวิลเลียมไนท์สามคนเท่านั้นเองที่มารวมตัวกันแต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อไม่เป็นไรถึงแม้ว่าไม่มีนักธุรกิจคริสเตียนคนอื่นที่จะมาร่วมพันธกิจกับเราแต่เราจะเริ่มต้นโดยการซื้อพระคัมภีร์แล้วก็เอาพระคัมภีร์เนี่ยไปแจกตามที่ต่างๆแล้วก็เขาก็เลยเริ่มตั้งชื่อองค์กรนี้ว่ากีเดียนกีเดียนแปลว่าผู้เต็มใจทำทุกสิ่งตามที่พระเจ้าทรงสั่งพระเจ้าต้องการให้ประกาศพระวจนะนะเผยแพร่ข่าวประเสริฐเพราะฉะนั้นพวกเขาก็ใช้วิธีการนี้โดยเริ่มต้นแจกไปตามโรงแรมก่อนนะคะโรงแรมทุกโรงแรมจะมีพระคัมภีร์นะคะหลังจากนั้นก็ขยายไปตามโรงเรียนไปที่ทัณฑสถานต่างๆแล้วก็ไปตามแล้วก็ขยายไปตามรัฐต่างๆด้วยนอกจากที่พวกเขาซึ่งเป็นนักธุรกิจมาทำหน้าที่แจกพระคัมภีร์แล้วเขาก็ชวนภรรยานะคะเมื่อวานนี้เราก็จะเห็นกลุ่มผู้หญิงมาคนเหล่านี้ก็คือภรรยาของนักธุรกิจทั้งหลายมีโอกาสได้แจกพระคัมภีร์ด้วยโดยให้ภรรยาเนี่ยทำหน้าที่แจกพระคัมภีร์ในสมัยเริ่มต้นนะแจกพระคัมภีร์ตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะปัจจุบันองค์กรกีเดียนเนี่ยมีสมาชิกเนี่ยทั้งหมด สองแสน กว่าคนและอยู่ในประมาณสองร้อยกว่าประเทศแล้วก็มีการแจกพระคัมภีร์ตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันจำนวนถึง สอง หกพัน ล้านเล่มเฉลี่ยแล้วก็คือว่าสองเล่มต่อวินาทีนะคะมันก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทั้งหลายนะคะพี่น้องที่ได้รับพระคัมภีร์เล่มสีขาวอันนี้เป็นเล่มพิเศษจริงๆนะคะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เมื่อท่านได้รับแล้วอย่าวางอยู่กับโต๊ะนะคะขอให้ท่านได้เปิดอ่านเพราะว่า ทุกเล่มคือหยาดเหงื่อของผู้รักพระเจ้าผู้ที่เชื่อพระเจ้าลงทุนนะคะถวายเงินแล้วก็พิมพ์พระคัมภีร์เป็นภาษาต่างๆของแต่ละประเทศและก็พวกเขาไปแจกเขาไม่มีเงินไม่มีเงิน สนับสนุนค่าเดินทางข้าพเจ้ามีโอกาสได้คุยกับ กรรมการทั้งหลายบอกว่าเออพวกพวกคุณเดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้แจกเนี่ยเดินทางไปยังไงบอกพวกเราต่างคนต่างไปกันต่างคนต่างขับรถไปเช่าโรงแรมเช่าที่พักอาหารการกินทุกอย่างใช้เงินของตัวเองเพราะว่าองค์กรไม่มีงบประมาณใดๆแต่ทุกคนยินดีที่จะนำเงินส่วนนี้ออกมาเพื่ออะไรคะเพื่อว่าข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องทั้งหลายจะสัมผัสความรักของพระเจ้าจะเปิดประตูใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดโลกนี้ชั่วคราวแต่พระเจ้ามีที่อยู่อาศัยที่ถาวรแน่นอนให้กับทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์กรุณาได้หยิบอ่านยิ่งพระคัมภีร์สกปรกมากเท่าไหร่ใจของเราก็ยิ่งสะอาดมากเท่านั้นเรากลับมาในชีวิตในพระคริสต์ประการที่สองนะคะเมื่อวานนี้เราได้พูดไปแล้วว่าลำต้นใช่ไหมคะลำต้นนะคะกิ่งนะกิ่งจะไม่กิ่งที่ไม่ติดกับลำต้นกิ่งนั้นจะไม่สามารถเจริญเติบโตกิ่งนั้นไม่สามารถจะเกิดดอกออกผลและกิ่งนั้นอยู่รอดไม่ได้ด้วยตัวมันเองนะคะไม่ช้าก็เหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปเพราะฉะนั้นกิ่งจะสามารถที่จะเกิดดอกออกผลได้กิ่งนั้นจะต้องติดอยู่กับลำต้นนะคะเราได้พูดไปแล้วในหัวประการที่หนึ่งบอกว่าชีวิตในพระคริสต์อ่าลองทวนดูใครที่เมื่อวานนี้อยู่ที่นี่คะมีใครบ้าง อ่าอ่าอ่าบางคนไม่อ่าไม่เป็นไรนะคะชีวิตในพระคริสต์คือชีวิตที่ติดสนิทกับพระคริสต์นะคะมือของเราเปรียบเหมือนลำต้นและและและแขนของเราเปรียบเหมือนลำต้นนะคะและใบของ มือของเราเปรียบเหมือนกับกิ่งนะคะเพราะกิ่งจะต้องติดอยู่กับลำต้นนะคะประการที่สองชีวิตในพระคริสต์คือชีวิตที่อ่า <laughs> มีคนทำละคือชีวิตที่รับการเสริมสร้างนะคะเราจะเจริญเติบโตนะเราจะสามารถที่จะเป็นผู้เชื่อที่เข้มแข็งเราจะมีชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเราต้องได้รับการเสริมสร้างจากพระเจ้านะคะและก็ในวันนี้นะคะในประการเราจะอ่านด้วยกันค่ะเพื่อทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะจงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถาพวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา เราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผลมากเพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยนะคะวันอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นลำต้นเราทั้งหลายคือกิ่งเราจะอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้เราต้องติดสนิทอยู่กับลำต้นเพื่อชีวิตของเราจะเจริญเติบโตได้รับการอวยพรนะคะรับการเสริมสร้างนะคะแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและเราอยู่ติดสนิทอยู่กับพระองค์ประการที่สามค่ะชีวิตในพระคริสต์คือชีวิตที่มีสัมพันธ์กับพระกายของพระคริสต์นะคะคริสตจักรก็คือพระกายของพระคริสต์นะคะแล้วก็ในร่างกายคริสตจักรก็คือร่างกายนะฮะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นศีรษะเราทั้งหลายเนี่ยประกอบกันบางคนเป็นเป็นตาบางคนเป็นจมูกบางคนเป็นปากเป็นหูเป็นมือเป็นเท้าเป็นนิ้วเป็นเป็นอวัยวะต่างๆแล้วก็อวัยวะต่างๆเหล่านั้นประกอบกายเป็นร่างกายที่เป็นร่างกายเดียวโดยมีพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นศีรษะนะคะในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อหนึ่งเนี่ยสองฉบับฉบับปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งจะบอกอย่างนี้บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าชีวิตในพระคริสต์อำนวยการเร้าใจประการใดแต่ว่าในฉบับปีสองศูนย์หนึ่งหนึ่งบอกว่าเพราะฉะนั้นในเมื่อมีความชูใจในความสัมพันธ์กับพระคริสต์มันข้าพเจ้าก็เลยเอาสอง สองเวอร์ชันเนี่ยมาผนวกรวมกันนะคะมาผนวกรวมกันแล้ว ได้ความว่าพร้อมกันค่ะชีวิตในพระคริสต์คือการมีความสัมพันธ์กับพระกายของพระคริสต์นะคะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นทรงเป็นนะร่างกายทรงเป็นศีรษะพระองค์ทรงเป็นลำต้นเราทั้งหลายเป็น กิ่งนะคะแล้วก็กิ่งนั้นจะต้องมีสัมพันธภาพเพราะฉะนั้นจะต้องมีความสัมพันธ์นั่นหมายความว่าคุณกับฉันจะมีความสัมพันธ์กันเพราะว่าเราต่างก็เป็นอวัยวะในร่างกายของพระคริสต์นั่นเองหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ของเรากับพระคริสต์และก็กับพระกายก็คือความรักมนหลายหลายคนจะถามบอกว่าอะไรคือ หัวใจสำคัญของพระคัมภีร์ทั้งเล่มเลยนะตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ต้องสรุปตรงข้อข้อนี้ก็คือว่ายอห์นบทที่สามข้อสิบข้อที่สิบหกเพราะว่าพระเจ้า ทรงรักโลกพระเจ้าทรงเป็นความรักนะคะถ้าถ้าเรามีโอกาสได้กลับไปอ่านในยอห์นบทที่สิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบเจ็ดเนี่ยอ่านแล้วก็ข้าพเจ้าจะจะชอบสังเกตคำนะคะแล้วก็จะพบว่ามีคำว่ารักรักรักถึงเก้าครั้งด้วยกันแสดงว่าความรักสำคัญถ้าไม่สำคัญคงจะไม่ได้มีการย้ำเน้นนะคะแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าก็ให้บัญญัติใหม่กับสาวกของพระองค์ว่าจงรักกันและกันเราอ่านด้วยกันค่ะในยอห์นบทที่สามข้อ สิบสามข้อสาม สิบสี่ สาม ห้าค่ะพร้อมกัน เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้รักซึ่งกันและกันเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้นถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรานะเดินไปท้องถนนไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเป็นใครนะคะเราก็คงจะไม่ติดเลยบอกไว้ตรงนี้นะคะว่าสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะแล้วก็เราก็นะถึงแม้ว่าเราใส่ใส่เสื้อบอก Man of God นะแต่เราก็ไม่ได้ใส่ตลอดเวลาใช่ไหมคะออกจากออกจากโรงพยาบาลก็อาจจะถอดออกเพราะไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใครแต่โดยความรักของพระเจ้าคนสัมผัสได้ว่าคนกลุ่มนี้คนคนนี้ทำไมมีความรักที่แตกต่างจากคนอื่นและเขาสามารถที่จะบอกได้ว่าคนเหล่านี้แหละคือคริสเตียนคือสาวกของพระเยซูนะคะเฉพาะในยอห์นขอกลับมาค่ะเฉพาะในยอห์นบทที่สิบสามข้อสาม สามสี่ถึงสามสิบห้าเราสังเกตข้าพเจ้าจะให้เน้นคำว่ารักใช่ไหมคะให้แสดงว่าในสองข้อนี้พระเยซูคริสต์เจ้าจะพูดว่ารัก รัก รักและก็รักเพราะความรักคือหัวใจสำคัญเพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนพระเจ้าจึงได้ทรงประทานพระเยซูคริสต์เจ้ามาเกิดในโลกนี้เราเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาสเทศกาลคริสต์มาสและลึกถึงการที่พระเยซูมาเกิดและเราอย่าลืมว่าพระเยซูมาเกิดเพื่ออะไรคะก็เพื่อที่จะตายบนไม้กางเขนตายเพราะอะไรคะเพราะว่าพระองค์รักไงรักมนุษย์ทุกคนไม่อยากให้มนุษย์ตกอยู่ในความผิดบาปไม่อยากให้มนุษย์ต้องพบกับความพินาศไม่อยากให้มนุษย์ต้องอยู่ในบึงไฟนรกพระองค์ยอมที่จะตายบนไม้กางเขนแบกบาปของมวลมนุษย์ทุกคนเพราะว่าพระองค์ทรงรักเพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่าให้เรานะคะเราเป็นนะให้เราติดสนิทนะและก็ทำไมคะรักซึ่งกันและกันผูกพันซึ่งกันและกันนะคะค่ะในประการที่สี่ ประการที่สี่ค่ะชีวิตในพระคริสต์คือชีวิตที่เกิดผลในพระคริสต์นะคะ เราอ่านด้วยกันค่ะ ค่ะ เกิดผลในพระคริสต์ค่ะขอในพระธรรม ยอห์นนะคะพร้อมกันค่ะท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเราแต่เราได้เลือกท่านทั้งหลายและได้แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ ให้ท่านไปเกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่พระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติเพราะเหตุนี้คือเมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมากท่านก็เป็นสาวกของเรานะจะบอกว่าถ้าเราแสดงความรักคนทั้งหลายก็จะรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระเยซูและถ้าชีวิตของเราเกิดผลมากๆคนก็จะรู้ว่าเราเป็นสาวกของพระเยซูด้วยสังเกตตรงนี้นะคะในคำนี้น่าสนใจบอกว่าท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเราแต่เราได้เลือกท่านทั้งหลายหลายหลายคนก็เลยบอกว่าทำไมเธอไม่ตัดสินใจเป็นคริสเตียนอ๋อไม่ไม่ไม่ใช่เลยหรอกเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เลือกฉัน ก็นี่ไง ท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเราแต่เราเลือกแปลว่าพระเจ้าเลือกและพระเจ้าก็เลือกบางคนเพราะคนที่เป็นคริสเตียนก็เพราะว่าพระเจ้าเลือกและส่วนคนที่ไม่เป็นคริสเตียนก็เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เลือกใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่คำตอบก็คือว่าพระเจ้าทรงเลือกทุกคนพระเจ้าเลือกทุกคนในโลกนี้ตั้งแต่มนุษย์คนแรกจนกระทั่งมนุษย์คนสุดท้ายพระเจ้าเลือกทุกคนพระเจ้าเลือกทุกคนพระเจ้าปรารถนาพระเจ้ารักทุกคนและปรารถนาให้ทุกคนนั้นได้เป็นลูกของพระเจ้าปรารถนาให้ทุกคนนั้นได้รับความรอดโดยทางพระเยซูและปรารถนาให้ทุกคนได้อยู่อย่างถาวรในแผ่นดินสวรรค์ที่พระเจ้าทรงประทานให้แต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ตอบสนองข้าพเจ้ามักจะใช้ตัวอย่างอย่างนี้พระเจ้าเลือกเราทุกคนพระเจ้าเลือกเราไม่ว่าคุณเป็นเด็กทารกไม่ว่าคุณเป็นใครพระเจ้าเลือกเราหมดเลยแต่ว่าเราแต่ละคนพระเจ้าเลือกเราเราหนีพระเจ้าเลือกเราเราหนีนะพระเจ้าเลือกฉันไม่เอาเราจะเอ่อหลายหลายคนทำงานที่นี่สิบปียี่สิบปีสามสิบปีได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าได้ยินเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ได้ฉลองคริสต์มาสปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่าแล้วก็ฟังเรื่องของพระเยซูซ้ำๆทุกปีเพราะว่าเรื่องราวเป็นเรื่องเก่าที่ถูกเล่าขานไม่รู้จบเราแต่งเรื่องใหม่ไม่ได้พระเยซูต้องเกิดในรางหญ้าพระเยซูเกิดในที่ต่ำต้อยพระเยซูเกิดโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้เกิดโดยเลือดเนื้อของมนุษย์พระองค์ทรงเป็นของพระเจ้าเราฟังสิ่งต่างๆเหล่านี้มาปีนับปีต่อปีแต่ว่าเราก็หนีเมื่อพระเจ้าเรียกเราก็หนีเมื่อมีคนประกาศเราก็หนีหนีแต่ว่าบางคนเมื่อพระเจ้าเรียกและเขาคิดว่าอืมนี่เป็นสิ่งดีเพราะฉะนั้นเขาเลยตอบสนองเพราะฉะนั้นเขาก็ได้รับความรอดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจึงบอกว่าไม่ใช่เราเราฉันเป็นคนเลือกพระเจ้าแต่พระเจ้าเลือกฉันและฉันตอบสนองต่อพระคุณความรักข่าวดีของพระองค์พระเมตตาของพระองค์ความรอดที่พระเยซูให้กับเราและไถ่บาปเราเราตอบสนองนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าไม่ใช่เราเลือกพระเจ้าพระเจ้าเลือกเราทุกคนและพระเจ้าอยากให้ทุกๆคนได้ตอบสนองต่อข่าวประเสริฐความจริงของพระเจ้าอยากจะหนุนใจว่าถือโอกาสนี้ขอให้เป็นคริสต์มาสปีนี้เป็นปีที่เราทั้งหลายที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูจะตัดสินใจนะคะพระเจ้าพระองค์รักฉันฉันตอบสนองฉันอยากรับความรักของพระเจ้าอยากรับพระคุณของพระเจ้าและอยากมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเยซูอยากมีชีวิตที่รับการเสริมสร้างจากพระเยซูอยากมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับพี่น้องทั้งหลายในฐานะที่เป็นพี่น้องเป็นอวัยวะเดียวกันอยู่ในครอบครัวเดียวกันบ้านหลังเดียวกันและจะอยู่ในบ้านที่ถาวรด้วยกันและจะเป็นคนที่มีชีวิตที่เกิดผลนะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราทั้งหลายจะเป็นคนที่เกิดผลนะคะเราสังเกตอย่างนี้ต้นไม้ต้นไม้จะมีต้นไม้หลายๆแบบต้นไม้บางต้นเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีแต่ใบ ใช่ไหมคะมีแต่ใบนะที่บ้านข้าพเจ้าเนี่ยเนื่องจากบ้านเล็กๆนะแล้วก็ไม่ไม่ชอบปลูกต้นไม้ที่มีดอกเพราะว่าดอกมันร่วงแล้วขี้เกียจขี้เกียจกวาดอะไม่มีเวลากวาดนะเอาต้นไม้สีเขียวๆง่ายดีนะไม่ต้องมีดอกไม่ต้องก็นะต้นไม้บางต้นมีแต่ใบนะคะแต่ขณะเดียวกันต้นไม้บางต้นก็มีแต่ดอกใช่ไหมคะนะมีแต่ดอกโอ้สีสวยงามเลยโอ้ยเราอยากเห็นซากุระนะเราอยากเห็นดอกเหมยเราอยากเห็นดอกดอกไม้สีสันสวยงามมีแต่ดอกแต่ขณะเดียวกันก็มีต้นไม้บางประเภทที่มีผลแต่การมีผลก็จะมีต้นไม้สองแบบนะคะแบบหนึ่งก็คือมีผลแต่ผลกินได้ไหมกินไม่ได้เคยเจอไหมคะโอ้เวลาข้าพเจ้าไปต่างจังหวัดเจอผลนะอุ้ยสวยโอ้น่ากินจังเลยอันนี้กินได้กินไม่ได้อาจารย์กินไม่ได้นะมันมีผลแต่กินไม่ได้ขณะเดียวกันก็มีต้นไม้ประเภทที่เรียกว่ามีผลและ กินได้ แล้วถามว่าพระเจ้าต้องการให้เราเป็นต้นไม้ที่มีผลที่กินได้หรือไม่ได้คะ กินได้หรือไม่ได้คะกินได้นะคะพระเจ้าอยากให้เราเป็นต้นไม้ไม่ใช่เป็นต้นพันธุ์ดูใบนะมีแต่ใบเอ่อแล้วก็ไม่ใช่เป็นต้นที่ดอกแล้วไม่มีผลแล้วก็ไม่ใช่เป็นต้นที่มีผลแต่กินไม่ได้แต่พระเจ้าให้เราเป็นต้นไม้ที่มีผลและเป็นผลที่กินได้และเป็นผลที่ออกผลอย่างต่อเนื่องออกผลแล้วออกผลอีกออกผลอีกและในพระคัมภีร์บอกว่าจนกระทั่งเจ้าแก่เฒ่า เจ้าก็ยังสามารถที่เกิดผลโอ้ข้อนี้หนุนใจข้าพเจ้ามากเลยข้าพเจ้าเองขอบคุณพระเจ้าที่ เจ้าอวยพรให้สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดีและสามารถที่จะออกไปรับใช้ถึงแก่แล้วก็ยังสามารถเกิดผลได้การเกิดผลเกิดผลได้จนกระทั่งนาทีสุดท้ายของชีวิตของเราเรามาสรุปค่ะสรุปนะนะคะขอไปที่สรุปเลยนะคะค่ะสรุปค่ะชีวิตในพระคริสต์นะคะคือเราอ่านด้วยกันค่ะชีวิตในพระคริสต์คือชีวิตที่ติดสนิทกับพระคริสต์ทำท่าค่ะชีวิตในพระคริสต์คือชีวิตที่ติดสนิทกับพระคริสต์ข้อที่สองค่ะชีวิตในพระคริสต์คือชีวิตที่รับการเสริมสร้างจากพระคริสต์ค่ะต่อไปค่ะชีวิตในพระคริสต์คือชีวิตที่มีสัมพันธภาพกับพระกายของพระคริสต์นะเพราะฉะนั้นเราจะสนิทสนมกันนะมีเรื่องราวต่อกันก็ให้อภัยกันขอโทษกันคืนดีกันนะร่วมมือร่วมใจกันสัมพันธภาพที่ดีและสุดท้ายค่ะชีวิตในพระคริสต์คือชีวิตที่เกิดผลนะเกิดผลค่ะอ่ะเดี๋ยวนี้นะอย่างนี้ธรรมดาเนาะอย่างนี้ก็ธรรมดาเดี๋ยวนี้ต้องอะไรคะ ใช่ไหมคะเวลาถ่ายรูปอ้าวถ่ายรูปทำท่าหน่อยเออนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตในพระคริสต์เป็นชีวิตที่ทำไมคะเกิดผลนะเราจะเกิดผลเกิดผลยังไงคะดูค่ะนะอ่านพร้อมกันค่ะเกิดผลมากเกิดผลต่อเนื่องเกิดผลแห่งความรักเกิดผลแห่งความดีเกิดผลด้วยความชื่นชมยินดีและนี่แหละคือชีวิตในพระคริสต์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนในที่นี้จะมีชีวิตในพระคริสต์มีพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตเป็นคริสต์มาส แรก ของหลายหลายคนและเป็นคริสต์มาสที่มีความหมายกับเรา ตลอดและตลอดไปร่วมใจกันอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ถ้อยคำของพระเจ้าพระสัญญาของพระองค์ พระองค์ทรงรักเราทุกคนพระองค์จึงทรงเลือกเราทุกคน ขอให้ ที่ประชุมแห่งนี้ผู้ใดที่ยังไม่ตัดสินใจ จะกล้าที่จะตัดสินใจ เปิดใจให้กับพระเยซูให้พระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยรอด และชีวิตของทุกๆคนในสถานนมัสการแห่งนี้ จะเป็นชีวิตที่ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์รับการเสริมสร้างจากพระเยซูคริสต์มีสัมพันธภาพผูกพันกันในฐานะเป็นพี่น้องเป็นอวัยวะในพระกายของพระคริสต์และเป็นชีวิตที่เกิดผลขอให้โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลที่เกิดผลดีเป็นโรงพยาบาลที่เกิดผลอย่างต่อเนื่องเกิดผลแห่งความดีเกิดผลแห่งความรักเกิดผลอย่างชื่นชมยินดีและเมื่อโรงพยาบาลขยายสร้างตึกใหม่ โรงพยาบาลจะเกิดผลมากยิ่งขึ้นจะมีคนมาใช้บริการมากยิ่งขึ้น บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าให้การบริการด้วยหัวใจแห่งความรักและด้วยฤทธิเดชแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐที่จะทำการรักษาเยียวยาคนเจ็บคนป่วยหายเป็นปกติปากต่อปากจัดแนะนำให้มีคนที่มารับการบริการและทุกคนจะบอกว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลที่มีความรักและเป็นโรงพยาบาลที่มีพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นองค์ประมุขขอทรงโปรดอวยพรทุกๆท่านในการทำงานเช้าวันนี้ตลอดวันนี้ให้ให้ได้รับการอวยพรจากพระองค์ปัญหาสิ่งใดที่ติดขัดขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเสด็จมาช่วยเหลือและแก้ไขขอบคุณพระองค์จึงอธิษฐานฝากซึ่งกันและกันภายใต้การอวยพรการเยี่ยมเยียนจากพระองค์ทูลขอในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ความรัก พระจากใน พระเยซู องค์พระสู โลกา เชื่อ ความรัก ใน เพียงห่วงเรา อาสาชู ของเรา เพื่อตา ผู้ชน